โยม อยากมีความสุขกับชีวิต ต้องรู้จักคำว่าเรียบง่ายนะ อยากมีวาสนาในชีวิต เราก็ต้องรู้จักคำว่ารู้พอ อยากมีอิสระในชีวิต ก็ต้องรู้จักคำว่าหลงลืมบ้าง เมื่อไหร่ที่อยากได้มากกว่าคนอื่น เมื่อนั้นกายใจของเราจะเหนื่อยล้าคุณโยม เมื่อใดที่กัดกลุ่มนานเกินไป เมื่อนั้นกายใจจะทรุดโทรม เมื่อใดที่กดดันมากเกินไป เมื่อนั้นสุขภาพกายสุขภาพใจจะเสียหาย อย่าปล่อยให้ใจมันขึ้นราคุณโยม อย่าปล่อยให้คู่ชีวิตที่เป็นเหมือนคนไร้ค่า อย่าเสียใจกับทางเลือกเดิน อย่าสร้างตราบาปไปให้แก่ใครคุณโยม บางคนคิดว่าให้อภัยคือทำเพื่อคนอื่น แต่จริงๆแล้วการให้อภัยเพื่อตัวเองมากกว่าคุณโยม อภัยให้เขาเราก็ปลดปล่อยความโกรธความเกลียดออกจากใจ ชีวิตที่ไม่หนักทำให้เราไปต่อได้อย่างสบายสบายโยม การไม่ยึดติดกับอดีตทำให้เรามีโอกาสที่จะเจอสิ่งที่ดีกว่า คนที่ไม่รักเราเดินออกจากชีวิตของเราได้ ก็ต้องขอบคุณต้องดีใจไม่ใช่เหรอโยม อย่าหมกมุ่นกับเรื่องเดิมๆ คนเดิมๆที่ไม่ได้มีค่าอะไรที่จะต้องจำคุณโยม ปล่อยเขาไป เท่ากับปลดปล่อยตัวเอง ให้อภัยเขาเท่ากับให้อภัยตัวเองด้วย เพราะของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้ตัวเองก็คือการเดินไปข้างหน้า อย่างคนรักตัวเองที่ไม่แบกความทุกข์ ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง พกไปแค่ความทรงจำกับบทเรียนแค่นั้นก็พอนะ มันคงจะประหลาดคุณโยม ถ้าคนที่เกลียดขี้หน้าเราจะพูดถึงเราในแง่ดี เป็นธรรมดาของคนที่มักจะเล่าแต่เรื่องไม่ดีของคนอื่น แต่ลืมพูดถึงความชั่วของตัวเอง ความจริงมีสองด้าน ด้านของเขากับด้านของเราคุณโยม ผิดถูกดีเลวขึ้นอยู่กับว่าเรื่องนั้นมันออกจากปากของใคร ออกจากปากคนที่รักเราก็มีแต่เรื่องดีๆ ออกจากปากคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเรา มันก็จะมีแต่เรื่องร้ายๆ เรื่องแย่ๆ โยมอย่าเสียเวลาที่ต้องคอยกังวลนะ ว่าใครจะเข้าใจเราผิด มันเปลืองสมอง ถ้าต้องมาคิดหาทางให้ใครต่อใครเนี่ยมาเข้าใจเรา ดีที่สุดในสายตาคนทั้งโลกเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมโยม ลองคิดดีๆนะ แค่ดีพอสำหรับคนที่สำคัญกับชีวิตก็พอแล้ว คนที่ตัดสินเราจากคำบอกเล่าของคนอื่นเนี่ย จะต้องไปใส่ใจทำไมคุณโยม คนฉลาดที่มีใจเป็นกลาง ต้องคิดเป็นแยกแยะออก แต่ถ้ามีสมองไว้แค่ไม่ให้กะโหลกมีพื้นที่ว่าง ก็ต้องปล่อยวางแล้วก็ช่างมันคุณโยม เพราะบางทีชีวิตเราก็ต้องเจอภาคบังคับที่เลือกไม่ได้นะ ดูเหมือนจะอึดอัด ก็ต้องอดทนกับสิ่งที่ไม่ชอบคุณโยม ต้องอยู่กับมันให้ได้ในแต่ละวัน สิ่งแรกที่ทำให้เราผ่านไปได้ในช่วงเวลาที่มันแสนน่าเบื่อเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนคุณโยม ว่าทุกอย่างที่เราต้องพบเจอเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของชีวิต แต่เป็นสิ่งที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องเจอมัน จะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่เราต้องผ่านไปให้ได้คุณโยม ในเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เผชิญหน้ามันอย่างกล้าหาญ เรียนรู้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เจอ อันไหนแก้ได้ก็แก้ไป อันไหนแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางคุณโยม แต่ทุกอย่างก็ต้องทำมันอย่างดีที่สุดนะ อย่าเป็นทุกข์มากจนเกินไป เพราะเราจำเป็นจะต้องมีความสุขในชีวิตด้วย ไม่ว่าอย่างไงทุกอย่างมันก็จะผ่านไปคุณโยมเหลือไว้เพียงแค่ความทรงจำให้นึกถึง สบายใจบ้างยิ้มบ้างหัวเราะบ้างความรู้สึกดีๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะคอยเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้เราผ่านทุกอย่างไปได้นะ เจริญพร